สวัสดีครับผม ทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศบน สะพานข้ามทางด่วนมอเตอร์เวย์นี่ครับผม ทางด่วนมอเตอร์เวย์เราจะจะมาดูบรรยากาศยามเย็นๆลมเย็นๆนะครับผมหลังจากที่เขาเลิกงานแล้วครับผมเราก็จะขับมอเตอร์ไซค์มาชมวิวบางคนเขาก็เลิกงานมาเขาก็ข้ามสะพานตรงนี้ไปฝั่งนู้นนะผม เราก็จะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแพนดูให้ดูบรรยากาศยามเย็นๆว่า มันอากาศดีแค่ไหนครับผมนะ นี่ครับผม ตอนบรรยากาศเย็นๆรถจะวิ่งขึ้นมาจากถนนรามคำแหงครับผม เดี๋ยวอ่า บรรยากาศยามเย็นๆหลังจากที่ตะวันกำลัง พบค่ำครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆเลยครับผมนี่ ทางที่เราจะขึ้นมา ข้ามฝั่งไปทางนู้นครับผม นี่ครับผม เขาก็จะมานั่งดูบรรยากาศ ตะวันกำลังจะตกดินนะผมนี่กำลังกำลังจะตกดิน ตอนนี้ก็จะประมาณประมาณ ห้าหกโมงครับผมเพราะว่า อากาศ แถวนี้มันบรรยากาศให้ผมเพราะว่าตะวันยังไม่ตกดินครับผม เราก็จะมาเดินยืนยืนส่องดูบรรยากาศรถ ครับผม รถวิ่งโอ้สวยงามมากเลยเพราะว่าเขาทำเขาปรับพื้นสภาพหน้าหน้าหมู่บ้านเขาใหม่เยี่ยมเลยครับผม นะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะผมว่า ว่ามันสวยงามขนาดไหนเรา เราก็จะให้ดู เราก็จะเดินมาดู ตรงนี้ ตรง ส่วนนี้ครับผม รับลมเย็นๆหลังหลัง หลังจากเลิกงานเราก็มาดูวิวบรรยากาศรถวิ่งไปมาปักไหวเลยครับผม อันนี้เขาก็จะเลิกงานพวกก่อสร้างเขาก็จะ ทำคนงานก่อสร้างเขาก็จะเลิกงานแล้วผม นี่ครับผมมาดูวิว จะให้ดูวิวดูวิวเอ่อที่เขากำลังก่อสร้างหมู่บ้านอยู่ครับผม ตอนนั้นมายังเป็นทุ่งโล่งอยู่ครับผม จะให้ดู ดูบรรยากาศอันนี้เป็น ตรงมอเตอร์เวย์ครับผม ไปทางนู้นก็จะไป อ่ารามคำแหงครับผมด่านรามคำแหงตรง ทับช้างครับผม อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำครับผมนี่สระว่ายน้ำที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ตอนที่เรา มาใหม่ๆเขาก็กำลังก่อสร้างอยู่ครับผมยังไม่มียังยังไม่ขึ้นได้ขนาดนี้ครับผมตอนนั้นยังเป็นป่าครับแต่คนงานก่อสร้างเขาก็ กำลังจะเตรียมตัวจะกลับแคมป์แล้วครับผมนี่ ดูบรรยากาศครับผมบรรยากาศ ตะวันจะลับขอบฟ้า เราก็มารับลมเย็นๆอยู่ตรง นี่ครับผม อ่าบางคนเขาก็มา มานั่งเล่นนั่งชมวิวบรรยากาศเย็นๆนะผมนี่ หลังเลิกงาน อันนี้ก็จะมาจากนู้นครับผม ด่านบางนาทับช้างอะไรนะครับผมบางนานู้นครับผม เนี่ยบางคนเขาก็มาชมวิวให้ดูบรรยากาศนะผม แคมป์ก่อสร้างเขาก็ อืมตรงนี้เขาก็บางทีเขาก็เลิกงานแล้วครับผมเขาก็ แล้วเราจะพาเดินไปดูตรงนู้นมุมสวยๆครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นด้านล่างบริเวณบริเวณด้านล่าง แคมป์คนงานก่อสร้างเขากำลังเลิกงานหรือเขาก็จะกลับบ้านกันพรุ่งนี้เขา ค่อยมาทำใหม่ว่าว่าเวลา อ่าเขาเลิกงานแล้วก็ผมหมดเวลาทำงานของเขาแล้วเขาก็กำลังเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน อันนี้ก็จะ ตรงนี้มันก็จะมีต้นไม้เขาก็ทำต้นไม้สวยมากเลยครับผม เขากันไม่ให้คนเข้าไปครับผม ดูวิวอันนี้จะเป็นทาง ทางแบบทางเข้าหมู่บ้านครับผมประตูทางเข้าหมู่บ้าน สวยมากเลยครับผม เป็นทางป้อมยามตรงนี้ครับผม จะให้ดู ฝั่งโน้นฝั่งโน้นครับผม ดูบรรยากาศเอ๊ะ บรรยากาศดีๆครับผม ตรงนี้มันมันจะ จอดรถได้ครับผมเพราะว่า มันจะเป็น ทางที่ที่เขาหักมุมมานี่ครับผมเพราะว่าเขา แต่ก่อนก็จะทำทางทางวนขึ้นครับผมแต่ทีนี้เขาเขาไม่ได้ทำต่อแล้วครับผมเขาก็จะให้ เป็นจุดที่พักรถได้ครับผม เดี๋ยวดูตะวัน ตะวันนี้ก้อนเมฆก้อนเมฆ สวยครับผมก้อนเมฆบังครับผมกำลังจะพบค่ำนี่ผมนู่น อ่าคนอันนู้นก็มาจากรามคำแหงครับผมนู่นนะ นู่นครับผมตึกใบหยกกับนู่นไฟสีชมพูนู่นครับผม อ่า นี่เป็นตึกใบหยกนะ ไฟสีชมพูชมพูนู่นนะ อ่าเป็นตึกใบหยกมองจากตรงนี้ก็จะเห็นตึกใบหยกเลยครับผม อ่าตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านะครับผม สีสวยมากเลยครับ นี่ครับผม ดูบรรยากาศนะ รถวิ่งไป อ่าพอเขาเปิดไฟแล้วก็ พอมันค่ำกว่านี้อ่าบรรยากาศไฟมันก็จะดูดีดูสวยงามมากกว่านี้ครับผม บางคนเขาก็จะมานั่งพักนั่ง นั่งชม เดี๋ยว เดี๋ยวเราขยับรถไปหนึ่งหน่อยหนึ่ง เราก็จะเอารถไป ตรงนู้นผม เราก็จะมาเดิน ชมวิวตรงนี้อยู่ ครับผม เดี๋ยวรอรอดูรอดูไอ้ตะวันว่ามัน จะลงได้ต่ำสุดแค่ไหนเพราะว่ามันตอนนี้มันมีก้อนเมฆบังอยู่ครับผมปกตินะถ้าถ้าวันปกตินะ มันจะไม่มีก้อนเมฆบังจะดูสวยมากเลยเพราะว่าตะวันกำลังจะตกดินครับผมเนี่ย ถ้าไม่มีเมฆบังนะวันนี้มีเมฆบังครับผม มีเมฆบังมันก็เลยแบบไม่เห็นดวงตะวันนะผมปกติจะเห็นดวงตะวันแบบ วงกลมใหญ่ๆเลยครับผม บรรยากาศเย็นดีมากเลยครับผมรับลม บางคนเขาก็จอดพักรถพักรา ครับผม เขาก็จะมาเดินจอด เราไปยืนตรงตรงนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาเขากั้นม่านครับผมเขากั้นม่านตาบังเสียงครับผมเพราะว่าเราไปอยู่ตรงจุดนั้นไม่ได้เพราะว่ามันอันตรายครับผมเวลา เขากลัวคนกระโดดลงครับผมโดดลง ตัวเองเขา กัน ไอ้ ม่านบังตาไว้ครับผม ดูบรรยากาศยามเย็นๆนะผม เราจะให้ดูเราจะถ่ายให้ให้ให้ดูฝั่งนู้นนะผม ให้ดูบรรยากาศตรงนู้นให้ได้เยอะที่สุดครับผม ไปครับผม เราก็จะให้ดูได้ดูบรรยากาศ ให้ดูได้เยอะที่สุด นี่ครับ นี่ครับ อ่านี่จะ ตรงนี้จะเป็นด่านทับช้างครับผมนี่ด่านทับช้าง ตรงนี้จะเป็นด่านทับช้าง นี่ครับผม นี่ครับผม เขาก็จะให้สิ้นสุดอยู่ตรงนี้ครับผมเพราะว่าตรงนี้เขาจะ ทำเป็นม่านบังตาไว้เขาไม่ให้ เขาไม่ให้คนเขากลัวคนเดินไปถึงถึงนู่นครับผมเนี่ยเขาจะให้ดูได้แค่นี้ครับผมเนี่ย นี่ครับผมนี่แล้วเราก็จะดูอยู่แค่นี้ครับผมนี่ตรง อันนั้นก็เป็นด่านเก็บตังค์ทับช้างครับผม ที่จะไปบางนาได้ครับผมนี่เนี่ยตรงนี้ครับผม นี่ คนเขาก็มาเดินเล่นครับผม ตรงนี้เขาก็ หน้าหมู่บ้านเรากำลังทำโครงการหมู่บ้าน การหมู่บ้านสามสิบสี่สิบล้านนะผมเนี่ย มีสระว่ายน้ำสโมสรมีสระว่ายน้ำด้วยครับผม สโมสรมีสระว่ายน้ำด้วย ดูบรรยากาศยามเย็นหลังจากที่เขาเลิกงานนะผม ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านะครับผม ครับผม เราก็จะกลับบ้านแล้วครับผม เพราะว่าเราอยู่นานไม่ได้ผมเราต้องไปอีกไกลผมเพราะว่าเราต้องไปกลับรถอยู่ทางนู้นนะผม อันนี้เป็นฝั่ง ที่มาจากบางนาครับผม ที่มาจากบางนานะ นี่ครับผมมอเตอร์เวย์ที่มาจากบางนา อันนี้ก็จะข้ามฝั่งไปรามคำแหงครับผม อ่าฝั่งนี้ก็จะมา ไปโน่นไปบางปะอินครับผมข้ามฝั่งไปสะพานนี้ บรรยากาศก็ เริ่มพบค่ำแล้วครับผมเริ่มเห็นแสงไฟแล้วผม อ่าฝั่งนี้ก็มาจากร่มเกล้าครับผมนี่ฝั่งนี้มาจากร่มเกล้าครับผม ฝั่งนี้ก็มาจากร่มเกล้า ให้ดูบรรยากาศยามเย็นๆวิวสวยๆครับผม เมืองหลวงของเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะผม อันนี้ก็เป็นนี่ครับผมป้าย สุวรรณภูมิ อ่อนนุชบางนานี่ครับผม ชลบุรีชลบุรีก็จะออก ครับผม นี่ก็ออกไปชลบุรีได้ครับผมนี่ออกไปพัทยานู่นครับผม สะพานที่ไฟนู่นครับผม ตามไฟนู่นครับผมผมเห็นไฟครับผม ไฟขอบทางที่ที่จะไป ชลบุรีพัทยาครับผมไปได้เลยครับผมนี่ก็จะไป อันนี้ก็จะไป ศรีนครินทร์อ่อนนุช สุวรรณภูมิบางนาครับผมกิ่งแก้วออกไปทางนี้ได้หมดแล้วครับบางนาครับ อันนู้นก็มาจากเส้นถนนพระรามเก้าครับผมโน่นถนนพระรามเก้ามาจากตรงนู้น ไปครับผม เราก็จะ จบ เพียงแค่นี้ผม อันนี้เราจอดอยู่ฝั่ง ฝั่งอีกถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเรามาจอดชมวิวนะผมบรรยากาศเย็นๆมารีวิวให้ดูครับผม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตบรรยากาศ สวยๆยามหลับยามพบค่ำให้ดูครับผม วันนี้อากาศไม่เป็นใจครับผมเพราะว่าเมฆบัง แสงตะวันไม่หมดแล้วผมอ่าปกติ ปกติต้องเห็นดวงตะวันนะผม อ่าดวงตะวันก็จะสวยมากเลยผมตรงนี้ วิววิวสวยมากเลยถ้าเห็นดวงตะวันนะผมไปเราไปกันนะผม ไป เราก็จะกลับบ้านก่อน ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศตรงไหนนั้นก็คอยติดตามชมดูครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผมทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ อ่ะ